โอ้ แน่นๆ กีฬาขาสั้นป้ายจิงโจ้นะคะลงใหม่ สี่พันเก้าร้อย บาทเกินคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครได้ลองแล้วเป็นติดใจรีวิวแค่ส่งให้ฟรีนะคะ มันจะเป็นกีฬาขาสั้นปนทั้งชายปนทั้งหญิงปนเซิร์ฟบ้างนะคะ ทุกกระสอบปนเซิร์ฟ แต่งานดี เป็นงานเบอร์รองแต่ค่อนข้างสะอาด อะไรอะ แชมเปี้ยน งานค่อนข้างสะอาดใครได้ลองแล้วติดใจโอ้ยไนกี้โลโก้ตัวเท่าบ้านนะคะ ใหญ่มาก รีวิวส่งฟรีไปเลยซื้อเยอะแค่ลดเยอะสินค้ารวมกันได้นะคะ ต้นเดือนแบบนี้พี่อย่ารอค่ะ ลุยทำใจกล้าๆแล้วลุยว้าย รับรีวิว
โปโล
กดถูกใจก่อน ลดจังเลยน้อง อามี ไนกี้ มีแบรนด์เยอะ <laughs> กางเกงตัวนี้สวยจัง New Balance ค่ะตัวนี้ เนี่ยใครมีแบบนี้ด้วย
ลายพรางลายพราง
โอ้ยสวยมากลายพราง ไนกี้มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบแบรนด์ออกค่อนข้างดีด้วยนะป้ายเนี้ย
ใหม่นะใหม่เลยอ่ะดูดิเงา
แชมเปี้ยนของผู้หญิง
Under นั่งต่ำหน่อยแชมเปี้ยน
เอามา ไนกี้นี่นี่ไงวางโทรศัพท์เนี่ย
สูง อะไรเอาเก้าอี้เตี้ยให้พี่หน่อยดิ แชมเปี้ยนอีกแล้ว
เยอะสิ สองร้อยห้าสิบตัวบอก
Under
นี่เอากระสอบเข็นมาก็ได้เลย กระสอบมาเลย เซิร์ฟ จะบอกว่ากางเกงกีฬาหุยคุณน้องคุณน้องเดอะฮันเตอร์ไม่ทันนะคะก็สอบใหม่ได้เลย สวัสดีหกสิบกว่าท่านนะคะโคลัมเบีย แบรนด์เยอะอยู่ อะไร ไนกี้ใครที่ดูไปพร้อมๆกันรับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
ไนกี้ มีซับไหม
จ๋า เซิร์ฟ จะบอกว่าเซิร์ฟก็ค่อนข้างแพงอยู่แล้วนะคะเซิร์ฟขายอยู่ แปดพันห้าร้อย นะคะแล้วกางเกงกีฬาไม่ว่าจะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองมันปนเซิร์ฟทุกเบอร์นะคะ สวัสดีค่ะ เล็กซิกาคุณพี่เล็กซิกา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน มันรวมชายรวมหญิงเราจะไม่ทราบเลยว่าชายหรือหญิงเยอะกว่ากันนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียแคตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแต่ว่างานดีงานเลิศแชร์ก่อนค่ะน่ารักมาก สปีโด ใครสนใจสั่งสั่งได้เลยนะคะ
Billabong เบลเลอร์เลย
โอ้ย big logo Billabong big logo เลยนะคะใครเป็นสายกีฬาเนี่ยไม่ควรพลาดเลยพี่จ๋าป้ายนี้ใครได้ลองติดใจแน่นอน Under ค่ะตัวนี้เนี่ยเราดูเรายังเปิดไม่ถึงครึ่งลูกเลยนะแบรนด์ล่อไปกี่ตัวแล้วอะ เปิดไม่ถึงครึ่งลูกคือแบรนด์เยอะแล้วอะ เอช แอนด์ เอ็ม ไนกี้ตัวนี้
รัสเซล
แสบตาเลย หมอตาปลา
ปาตา ปาตา
ปาตาลูกค้าบอกว่าแบรนด์นี้แบบสุดจัดใครมาสะกด
แพง
ใส่ลิงก์ไว้ในของฉันเนี่ย
ลิงก์อะไรวะ ลิงก์สิบแปดบวกว่ะ
เออเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ใครอย่ามาขายของในไลฟ์ฉันนะตอนนี้
ไนท์
มีมากี่ลูกคะเจ๊ จำสูตรมา จำสูตรมา เนี่ยใส่ใส่ไปวิ่งกลางคืน รถไม่ชนแน่นอน ทำไมมันชอบเป็นเหมือนกางเกงในน้องแมว
ครับ
ใช่เหรอไอเจนกันขนร่วง
อ้าวไนกี้
ไม่ตัวเองไม่เอา
ไนกี้ อาดิดาส อันเดอร์
แค่จามนะ
B R เดอะ C F T รวมเป็นข้อนะ ใครมาแปะลิงก์ในของกูเนี่ย
อาดิดาส
พี่วาลาดา สี่พันเก้าค่ะ สลามสวยแบคืออะไรวะ
ไนกี้
อ๋อ รู้จักกันหนอ คุณพี่เดอะฮันเตอร์กับคุณน้องหนูดิ่ง สลาม อ๋อ แสดงว่าเป็นอิสลามใช่ปะ สลามสวยแบ น้อยอิสลามมาเลยกุล เฟดเฟ่รู้ได้ไงอ่ะ
ไอเมียอิสลาม
เคยมีเมียมาก่อน
เคยมีเมียอิสลามเหรอ ไม่เป็นหรอกว่า โดนขีบมาก่อน อ๋อ มึงโดนมาก่อนใช่ไหม
โคลัมเบีย
ตั้งแต่โดนกิบมาน้ำน่าเลิกเลยฮะ
ว่าแล้วอยู่แต่ตูดพี่เอ
นั่น
มันชอบ ฉันยังลึกลึกๆอุ้ย
ชอบผู้ชายเหรอ ตาปลายก็เหรอ
เอ้ยปลาตาตัวที่สองอะกระสอบนี้
ปาตาสองกระสอบแล้ว อุ๊ย ใครชมฉันเนี่ย
สองตัว
ผ้าลานนี้สวย ใช่ค่ะ พี่รัตนา คนก็สวย <laughs> พี่บอกว่ากูจะออกก็เพราะมึงชมตัวเองเนี่ยแหละ
ไนกี้ รัสเซล
เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อไมค์ให้มึงละกูไม่ต้องใช้ไมค์ กูอะดังเกินไปลูกค้าบอกของมึงอะต้องใช้ไมค์ เอาไมค์เหมือนพี่พี่จี้เวลาเขาโคไหม จะซื้อแบบนั้นละ แต่ให้เพื่อนดูก่อน เราก็คิดดีๆ
<laughs>
ไนกี้ อุ๊ยลูกค้าบอกว่าสวยหล่อทุกทุกคนเลยจ้าแล้วก็หัวเราะ
เขาไม่จริงใจ เขาหลอก
<laughs> พี่ชอยเบนหล่อเหรอ
ถ้าพี่ชมคนนี้ว่าหล่อแสดงว่าพี่โกหก
<laughs>
พี่โกหก
ไม่แล้วเขาหัวเราะมาด้วยนะเว้ย
พี่โกหก มา
ลอยเบนว่ากูลอยเลย
จอแดน
นี่จอแดน
อาดิดาส
อาดิดาสอีกตัวจ้ะ
วอคอม
กระสอบ สี่สิบห้า กิโลคุณพี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบนะคะ วอลคอมค่ะตัวนี้ ใส่เลยอันนี้ด้วย
รีบอก
แชมเปี้ยน อาร์มี่
ไนกี้
อันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย อะไรวะ
เปิดขวดป่ะ
เออโอ้ยเก่า
เปิดขวดด้วยนะบางที แต่ว่าเป็น
ติดกับกางเกงเซิร์ฟนะ
H H and M
เก่าที่เก่าเนี่ย
อ๋อใส่กางเกงไปแล้วก็เปิดเลย
ใช่
เปิดกางเกง
เกงออก
อย่าหัวมึงเล่นมุกได้ด้วย
อันเดอร์
หอหมกฮวกป่ะเนี่ย โคลัมเบีย
โคลัมเบีย แชมเปี้ยนกางเกงกีฬานะคะคุณพี่จ๋า บางคนไปแยกแบรนด์ทำราคาได้ดีมากนะคะมีไม่เยอะนะประมาณสิบลูก
ไนกี้
ไนกี้ มีประมาณสิบลูกนะคะต้นเดือนแบบนี้รีบก่อนรวยก่อนเลยนะคะอุ้ย โลโก้ใหญ่คุณรู้มึงชอบสีแดง
สวย อาดิดาส
อาดิดาส
หวานเจี๊ยบ
โอ้ยสปีโด
ไนกี้
ลายพราง
ไนกี้
นิวบาลานซ์
แชมเปี้ยน
นิวบาลานซ์
นั่นแหละอายุอาอายุพี่สี่สิบกว่าใช่ไหมใส่เสื้อตัวนี้ไปนะห้าสิบ
ปีโด
อายุสี่สิบกว่าใส่เสื้อตัวนี้ไปห้าสิบกว่า ไปว่าเขาอย่างนั้นได้ไงอะเลย เขาก็เสียใจอะดิไหนพี่เม่มาดูดิ ไนกี้ เดี๋ยวเขากดเดี๋ยวเขากดมึงอีกนะ
ไม่ไม่ได้ไปชอคอก็ไม่เป็นไรแล้วพี่
เบสไอเลคนพิจารณาหรือว่าคุณคนพิจารณาวะนี่
ไนกี้
แชมเปี้ยน
นั่นแหละห้าสิบกว่า
จำเป็น
ไหนพี่แม่ใส่เสื้อตัวไหนเมื่อกี้
อาโคลัมเบีย
ใส่
อาร์มี่
เดี๋ยวพี่แม่กด
โคลัมเบีย
อาร์มี่
อาดิดาสสามแถบด้วยตัวนี้เลิศจังเลยอ่ะ
อาร์มี่ ปีโด
ปีโดคุณพี่ค่ะใครสนใจงานไหนทักหาแอดมินได้เลยนะคะ มีหลายงานมีทุกงานให้ได้เลือกให้ได้ซื้อให้ได้เอาไปทำกำไรกันนะคะช่วงต้นเดือนแบบนี้ จัดได้รีบรีบได้รีบ
อันเดอร์
Air Force
เดอ
Under อะไรใหม่โฮมคริสต์มาสป้ายแดงฝั่งนู้นมีอีกปะ
อาดิดาส
กางเกงอ่ะกางเกงเซตเตอร์
ประมาณห้าลูก
อาดิดาสอีกแล้ว
ห้าลูก
oversize แบบนี้จะสั่ง ได้เอามาแบ่ง
ไนกี้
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 อาดิดาส
อาดิดาส มันจะมาแน่เลยกางเกงวิ่งนิ่ง
อืมจริง
ๆอืม
อ่านลูกเลยนะไอ้
ลูกฟองแบรนด์เท่ผู้ชาย พอแล้วกูมีลูกแล้วกูไม่อยาก
พอแล้วเหรอ
นิวบาลานซ์
เป็นผู้หญิงต้องมี
New Balance ค่ะ
ควร
ได้แล้วผัวมึงอ่ะต้องไปไปมีผัวใหม่อะดิ ไนกี้
กูจะยกมาให้พี่เอ
ไม่กลับบ้านนอนที่นี่
อู้ตัวนี้สวยจังอ่ะ
ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนมุกเลยนะคะไนกี้โอ้โหย
อาดิดาสดอก
อุ้ยใส่มึงเลยย้วน
ขอซื้อพี่ตัวนี้
อาดิดาสดอกสวยมาก ของร้านนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะใช่ค่ะคุณพี่ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ โกดังผ้าสายสองนะคะ <laughs> New Balance ค่ะเจ๊
ไนกี้
เดี๋ยวสิมากี่ลูก
นี่ก็ไนกี้
ว้าย
ไนกี้
เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้ อยากให้เบอร์รถโอเคจ้าจ้า Under อืม
แอล แอล บี
เมื่อกี้ใส่มึงอันนี้ใส่กูไรมุก ไนกี้
เต็มบ้าน
ใส่ค่ะ
เกโด
เดียวปากเดียว
ไนกี้อีกแล ว เข็มกีฬาขาสั้นเอวเลย
อาร์มี่
อุ้ยสเวตเตอร์ฮูดเมื่อกี้เขียนวันที่ด้วยนะพี่เจนเดี๋ยวมันชนกัน เมื่อวาน
อามี่ ไนกี้ แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยน Under อ่าใครสนใจแคปหน้าจอเลยค่ะ สี่พันเก้าร้อย บาทเป็นงานเบอร์รองนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียตีให้ สิบเปอร์เซ็นต์แต่งานโดยรวมโอเค มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะ สนใจสั่งได้เลยพี่ งานนี้ลูกค้าประจำติดเยอะนะคะ ใครได้ลองแล้วติดใจทุกคน สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ติดตามคลิปต่อไปค่ะจะรีวิวเสื้อสกอตชายนะ